โอเคค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคมนะคะพรุ่งนี้วันแม่นะคะ
ครับพรุ่งนี้ก็วันแม่นะครับครับ
วันนี้ก็มีทั้งคุณแม่คุณลูกมาบริหารตากันเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ทุกคนก็กลับกันหมดแล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะมาไลฟ์กันสักนิดนึง เพราะว่าไม่ได้เจออาจารย์บอยมานานแล้วนะคะ คลิ
ก็ห่างหายไปนานห่างหายไปนาน
ปที่แบบตอนนู้นเลยก็น่าจะกลางเดือนที่แล้วมั้งคะ
น่าจะเป็นเดือนแล้วล่ะครับอาจารย์จอย
นะคะ ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับต้อนรับวันแม่นะครับพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราคงจะไม่อยู่ใช่ไหมครับต้องไปไหว้คุณแม่กันนะครับก็วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรดีครับอาจารย์จอยที่ตอนแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ที่ศูนย์ของเราอะค่ะ ก็มีทั้งผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็มีมาในเรื่องของปัญหาสายตาต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของสายตาสั้นยาวเอียงสายตาสูงวัยแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
สิ่งที่เราเจอกันอยู่เสมอก็คือเรื่องของความดัน
อ่าฮะ
ตา
โอเคครับ
ในเรื่องของต้อหินนะคะ อาจารย์เลยอยากให้อาจารย์เนี่ยพูดให้ความรู้ว่าเราควรจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับดวงตาของเรานะคะว่า
โอเค โอเคครับได้
ต้องระวังยังไงค่ะ
ได้ครับทีนี้ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับความดันตาก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปโยงว่ามันเกี่ยวยังไงกับต้อหินแล้วกันนะครับความดันตาของคนเรานะครับอยู่ที่ประมาณ 10-20 มิลลิเมตรประหลอดนะครับลูกตาดวงของเราเนี่ยนะครับเวลาวัดเข้าไปนะครับควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้มันเกิดจากอะไรความดันตาเกิดจากการที่ลูกตาของเราเขาสร้างสารน้ำอะครับตรงแถวๆบริเวณแถวๆเนี้ยครับแล้วก็มีการวิ่งวนสารน้ำไปแล้วก็ดูดกลับไปทางช่อง
ตรงช่องต
ตรง ช่องของลูกตานะครับนะตรงที่อาจารย์จอยชี้
รงนี้ข้างหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่อง
อยู่เหนือ
ระหว่างม่านตากับกระจกตาครับนะ
ค่ะ
อันนั้นนะครับเขาก็จะดูดกลับไปมีการสร้างและดูดกลับอย่างเงี้ยตลอดนะครับทีนี้ความดันตาของเราก็จะควรจะอยู่ประมาณนี้ครับอย่างที่ผมบอกในบางคนถามว่าในบางคนความดันตาสูงกว่านี้ได้ไหมหรือต่ำกว่านี้ได้ไหมก็เจอได้บ้างนะครับ
เมื่อกี้คือ 10 ถึง
10 ถึงประมาณ20ครับมิลลิเมตรประหลอดครับ
20 นะคะ ก็คือปกตินะคะ
ที่ ใช่อยู่ในอันเนี้ยอยู่ในระยะเนี้ยถือว่าปกติครับ
10 ถึง20 แล้วอาจารย์ใช้วิธีการตรวจยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ วิธีการตรวจมีเยอะแยะมากมายเลยครับต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยมีทั้งเรียกว่า non contact หรือว่าไม่สัมผัสตาเลยนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
contact ก็คือมีการสัมผัสตาบ้าง
อืม
วิธีการที่ standard ณตอนนี้ก็ยังเป็น contact อยู่นะครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือเราจะใช้เมื่อต้องการ confirm ต้องการว่าให้มันถูกต้องจริงๆแต่ในการใช้ตรวจคัดกรองอะไรเงี้ยครับเราอาจจะใช้เรื่อง non contact ก็คือเคยไหมครับที่ไปตรวจตาที่โรงพยาบาลแล้วเป็นแบบเป่าลมครับปูปูปู
เป่าลมนะตกใจกัน
อย่างนั้นนะครับใช่มันจะมีตกใจบ้างอะไรนิดหน่อย
แล้วเด็กๆตรวจไหมคะ
เด็กๆก็ตรวจได้นะครับคือพวกนี้จะไม่ต้องหยอดยาชาเพราะว่าจะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยหรืออีกบางทีก็เขาจะมีแบบเป็นบางอันที่เขาเป็นแบบมีการต่อยมีตัวเด้งๆออกมาแล้วก็ต่อยลูกตาครับเป็นเบาๆนะครับไม่ได้ต่อยจนตาแตกอะไรขนาดนั้นนะครับก็อันนี้ก็สามารถตรวจได้หรือบางอันก็จะเป็นหัวเล็กๆเป็นเหมือนปากกาเขาเรียกว่า
ค่ะ
Tono-Pen อะไรเงี้ยครับก็ เป็นที่ว่าตัวที่ว่าเอาไปแตะลูกตาแล้วก็จะเกิดมีค่าความดันออกมา
แล้วอายุประมาณ เท่าไหร่เราควรจะเริ่มแบบ
ทีนี้ถ้าจริงๆแล้วผมคิดว่าอายุนั้นเป็นสิ่งสำคัญอันนึงแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดอายุถ้าสมมติคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีประวัติครอบครัวเป็นต้อหินนะครับไม่ได้เคยเกิดอุบัติเหตุที่ตามาก่อนไม่ได้เคยผ่าตัดตามาก่อนนะครับอันนี้ประมาณสัก
ตรวจ
40-45 ผมคิดว่าอาจจะต้องเริ่มมีการตรวจคัดกรองเรื่องของต้อหินครับอย่างที่บอกครับว่าสารน้ำที่เขาสร้างขึ้นมาในลูกตาเนี่ยเขามีการ
สารน้ำของอาจารย์คือบริเวณข้าง
ใช่ หรือเขาเรียก aqueous humor ครับใช่บริเวณข้างหน้านี้เขามีการสร้างมาแล้วก็ดูดกลับไปถูกไหมครับมันต้องผ่านช่องทางระบายซึ่งทางระบายนี้มันเหมือนทางระบายน้ำอะครับ
หน้านี้ aqueous humor นะคะ ค่ะ เราไม่มีภาพ
ที่ปัจจุบันกรุงเทพใช่ไหมครับเวลาน้ำท่วมเรียกว่าอะไรนะครับน้ำรอการระบายอารมณ์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าน้ำมีการสร้างมาแล้วเขาระบายไม่ได้คนเราก็เหมือนกันครับว่าพอสร้างสารน้ำมาแล้วพออายุเพิ่มขึ้นพวกช่องพวกนี้บางทีมันตันครับ
อืม แต่ตรงนี้เราดูได้นะ
ใช่แต่เราดูได้ก็คือช่องระหว่างนี้ครับ
คืออันนี้ไง ค่ะ
ระหว่างม่านตาแล้วกันครับตรงที่สร้างจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย ขออนุญาตยืมปากกาจันจอยนิดนึงนะครับตรงที่สร้างจะอยู่แถวๆบริเวณนี้ครับ แต่ตรงที่ระบายออกจะอยู่แถวๆนี้ด้านหน้าออกมาหน่อยเนี่ยพอเห็นไหมครับเนี่ยฮะ อยู่ระหว่างม่านตากับกระจกตานะครับครับผมเขาเรียก trabecular meshwork
ก็คือถ้าระบายออกไม่ได้ก็คือความดันก็จะสูง
ก็อาจจะขึ้นได้ถูกต้องครับซึ่งอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่ตรงนี้มันจะตันมันจะมีได้สูงขึ้นเท่านั้นเองครับ
ขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสายตาสั้นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
สายตาสั้นอาจจะไม่ค่อยนะครับ
กลุ่มนี้ มีความเสี่ยงไหมคะ
ส่วนใหญ่คนที่เป็นสายตายาวหรือลูกตาเล็กอ่ะจะมีความเสี่ยงมากกว่าครับเพราะว่ามุมตัวนี้จะแคบ
ลูกตาเล็ก
มุมใช่ลูกตาเล็กๆมุมตรงนี้เขาจะแคบพอแคบปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่เกิดมุมปิดเฉียบพลันอะไรเงี้ยได้มากกว่าครับนะฮะในขณะที่คนสายตาสั้นอาจจะมุมตัวนี้จะกว้างกว่า
อืม
นะครับ
ก็คือไม่ได้เป็นปัจจัยว่า
อาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยเสี่ยงซะทีเดียว
ถ้าสั้นเยอะๆเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยครับไม่ค่อยใช่ครับ
ก็ไม่ค่อยนะคะ แล้วที่เขาเรียกว่ามีมุมปิดมุมเปิดเนี่ยอาจารย์เกี่ยวกับต้อหินไหมคะ
นะฮะ ครับก็เรา เกี่ยวครับก็คือเราจะต้องดูว่าพวกต้อหินมุมปิดมุมเปิดเขาจะมีการรักษาต่างกัน
อืม
นะฮะในมุมเปิดในมุมปิดบางภาวะอาจจะต้องมายิงเลเซอร์ที่แบบทำรูครับที่บริเวณม่านตาครับเพื่อมีการให้ไอตัวน้ำตัวนี้แหละระบายขึ้นมาได้ดีขึ้นครับใช่
อืม ให้ระบาย ค่ะ แล้วอันไหนเป็นแล้วซีเรียสมากกว่ากันว่า แหมมัน
ผมว่ามันคนละแบบกันมากกว่า
น่ากลัวจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมุมปิดหรือมุมเปิด
ทีนี้มุมปิดนะครับถ้ามุมปิดเฉียบพลันเนี่ยคนไข้จะมาหาเราเร็วครับเพราะว่าเขาจะปวดตาพอมันปิดปุ๊บเนี่ยมันปวดตึงเลยครับ
อืมอืม อืม ค่ะ
บางคนก็จะมาด้วยแบบปวดตาตึงตาแล้วก็เวลามองเห็นแสงไฟอะครับเราจะรู้สึกเหมือนมีรุ้งรอบแสงไฟอย่างนั้นเลยครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้คนไข้มาหาเราเร็ว
ค่ะ
แต่ในขณะที่มุมเปิดนะครับความดันตาเขาจะค่อยๆขึ้นพอค่อยๆขึ้นปั๊บอาจจะไม่รู้สึกอะไรอันนี้อาจจะมาหาช้า
ค่ะ อืม ก็จะน่ากลัวนิดนึงถ้าเป็นมุมเปิดคือเราอาจจะแบบ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้ตัวมีทรายหรือมีอะไรที่เรา
ใช่ ส่วนใหญ่การมองเห็นในคนที่เป็นต้อหินเนี่ยค่อนข้างจะถ้าเริ่ม คือการมองเห็นเขาจะแคบลงนะครับจากรอบๆเข้ามาตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือเวลาเรามองอะไรเนี่ยเราใช้ตรงกลางมองเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับบางทีถ้ามันยังชัดอยู่บางทีเราก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกครับดังนั้นน่ะอันนี้ควรจะเป็นการตรวจคัดกรองมากกว่าครับอย่างที่บอกเพราะว่าถ้ารอให้มีอาการมากๆเนี่ยบางทีมันรักษาไม่ทันครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการมองเห็นเขาจะเสียทีนี้ต้อหินมันไม่เหมือนต้อกระจกนะครับคือถ้าเสียแล้วเสียเลย เพราะว่าหลายๆคนจะชอบถามผมว่าต้อกระจกน่ากลัวไหมบอดไหมบางทีแล้วแต่ครับอาจจะเรียกว่าบอดก็ได้แต่มันเป็นบอดชั่วคราวครับเมื่อมีการผ่าตัดแก้ไขเลนตาแล้วมันส่วนใหญ่จะดีขึ้นแต่ในขณะที่ต้อหินน่ะเราทำได้แค่ประคับประคองให้กันหรือว่าชะลอให้เขาเป็นหรือแย่ลงในอัตราที่ต่ำลงหรือว่าหยุดการที่มันแย่ลงใช่ครับถูกต้องครับ
อืมค่ะหยุดนะคะ ถ้าเรายิ่งเจอเร็วแค่ไหนนะคะ
ทีนี้มันก็จะมีทั้งความดันตาสูงโดยที่ไม่เป็นต้อหินก็มี
อืม
หรือบางคนความเป็นต้อหินแต่ไม่ต้องความดันตาสูงก็มีมันมีหลายแบบมันมีหลายประเภทมากเลยครับอันนี้อาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมครับอย่างเช่นความดันตาสูงเนี่ยถ้าคนไหนมีกระจกตาหนาๆครับ
กระจกตาตรงนี้นะคะ
ตัวนี้ครับกระจกตาหนาๆเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาไปวัดคัดกรองตามโรงพยาบาลหรือตามอะไรอ้าวเฮ้ยเจอความดันตาสูงแต่จริงๆแล้วพอมาวัดจริงๆแล้วเนี่ยพบว่ากระจกตาหนาเนี่ยมันจะทำให้ความดันตาของเขาอะสูงอยู่แล้วโดยที่จริงๆแล้วถ้าเมื่อแก้ไขหรือเมื่อมาคำนวณ ว่าจริงๆแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยสุดท้ายอาจจะไม่สูงจริงอย่างนั้นนะครับก็เจอได้
แต่ว่า อันนี้คำถามอาจจะแบบถ้าเราไปฝนทิ้งถ้าเกิดสายตาสั้นอยู่พอดีแล้วเลสิกขึ้นมามันจะช่วยไหมเนี่ย
เลสิกถูกไหมครับ เลสิกมี พอกระจกตาบางมีโอกาสที่เวลาวัดเนี่ยความดันตาจะต่ำกว่าความเป็นจริงได้
ค่ะ
เพราะนั้นอันนี้อาจจะต้อง
แต่จริงๆเราก็ไม่ควรไป เชือดเฉือนอะไรไหมคะ
ก็คือ มันก็คือเป็นการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ปล่อยให้หนาไปแต่ว่าไม่ได้น่ากลัว
มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นที่ใช่ครับแล้วก็เวลาทำเลสิกมากระจกตาเขาจะบางดังนั้นการวัดความดันตาก็จะมีผลได้บ้างนะครับเรื่องที่ว่าเราอาจจะต้องมีการมา
แล้วมันลดไหมคะ
คำนวณใช่ครับมันลดเพราะว่ามันบางลงนะครับมันบางลงมาเลยทำให้เครื่องมือเนี่ยเขาวัดได้ต่ำลง
ถ้าใน โคบางลงค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วความดันตาน่ะ
แต่ว่าจะดีหรือ
อาจจะสูงกว่านั้นอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
ว่ามันดีกว่าที่จะไปทำให้กระจกตาบางก็ไม่เกี่ยวไม่ควร
ก็ก็ก็คือ
ก็ปล่อยให้หนาไปดีกว่าจริงๆแล้ว
ก็คืออย่างนั้นก็ได้ครับแล้วแต่ครับก็คือทางนี้ทางนั้นก็คือการทำเลสิกมันทำให้บางลงแค่นั้นเองครับกระจกตาเขาจะบางลงนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ บางภาวะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แค่ความดันตาสูงถามว่าเป็นต้อหินไหมไม่จำเป็นทุกคนครับบางทีเขามีความดันตาสูงของเขาเองแต่ว่ามันก็มีการศึกษาบางการศึกษาเชื่อว่าเขาถ้ามีการลดความดันตาลง20หรือ 30% เนี่ยก็จะช่วยป้องกันการเกิดภาวะเป็นต้อหินในอนาคตได้แต่ว่าอันนี้ก็ทางนี้ทางนั้นก็ rate อัตราการ turn ไปเป็นนะครับมันก็จะต่ำเหมือนกันนะครับส่วนต้อหินอย่างที่บอกครับว่ามีทั้งความดันตาสูงก็เป็นได้ความดันตาไม่สูงก็เป็นได้ครับมันมีต้อหินบางชนิดเหมือนกันครับที่เขาเชื่อว่าความดันตาไม่ต้องสูงเนี่ยแหละอยู่ในเกณฑ์ปกติเนี่ยแหละครับก็เกิดเป็นต้อหินได้เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เลือดมาเลี้ยงในแถวๆนั้นนะครับมันไม่สัมพันธ์กันกับความดันของลูกตาณตอนนั้น
ความดันตาไม่สูงก็มีเลย ไม่ อืม
ทำให้ต้องมีการก็คือสุดท้ายก็คือต้องรักษาโดยการลดความดันลูกตาอยู่ดีนะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาตรวจอะค่ะคุณหมอเขาจะตรวจเจอได้ยังไงถ้าไม่เกี่ยวกับความดันตาแล้ว
อือฮึ โอเค ทีนี้ การตรวจต้อหินมีได้หลายแบบครับหนึ่งเลยครับที่อาจารย์จอยถามตอนแรกเลยครับดูมุมครับ
ค่ะ
ดูมุมก่อนว่าเป็นมุมปิดมุมเปิดถูกไหมครับแล้วก็
ดูมุมนะคะ ค่ะ
2ดูความระดับความดันตาณที่เรามาตรวจ
ดูมุมอาจารย์ลองชี้ให้ดูได้ไหมคะว่าดูมุม
ตรงนี้ครับ มันจะมีเครื่องมืออยู่ครับแต่ว่าตรง
ก็คือว่ามุมมันแคบหรือเปล่าใช่ไหมคะ
มันใช่ดูมุมว่าแคบหรือเปล่าขออนุญาตเดี๋ยวนะอาจารย์ อึ๊บอึ๊บอึ๊บในนี้เนี่ยฮะดูมุมแถวๆนี้ครับว่ามันแคบไหมนะครับนะ
ค่ะ
ถ้ามันแคบอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการยิงเลเซอร์อย่างที่ผมบอกครับอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูความดันลูกตาที่มาเจอเรานะครับดูความดันลูกตาบางคนอาจจะต้องวัดถึง5ครั้งด้วยซ้ำแบบทุกๆชั่วโมง5ครั้งเพื่อมาดูว่าความดันตานี่สูงไหมมีช่วงไหนสูงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ดูขั้วประสาทตาครับ
อืมขั้วตา
ต้อหินเขาจะมีการทำลายตัวเนี้ยครับขั้วประสาทตาตรงเนี้ยครับ
ขั้วประสาทตาตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนั้นนะครับใช่ใช่เขาจะมีการทำลายเส้นประสาทของลูกตาเราไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราไม่รักษาเนี่ยพวกนี้จะโดนทำลายไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะหายไปหายไปเรื่อยๆทีนี้คนที่เป็นต้อหินมักจะเป็นขั้วประสาทตาโต
อืม
แต่ถามว่ามีหลายๆครั้งเหมือนกันครับที่เวลาตรวจคนไข้หลายๆคนแล้วเจอว่าบางคนมีขั้วประสาทตาโตโดยที่ไม่ต้องเป็นต้อหินก็มี
อืม
ดังนั้นก็เลยเป็นภาวะที่อาจจะต้องตระหนักไว้ว่าเราอาจจะต้องตรวจ
ตรวจประจำตรวจบ่อยหน่อย
เพิ่มเติมนะใช่ประจำนะว่ามีภาวะต้อหินไหมเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ก็เคยเจอในเด็กนะคะที่ถูกบอกว่าขั้วประสาทตาโตเขาก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวล
ครับ ใช่ใช่ ทีนี้ก็มีหลายแบบครับเหมือนคนเราสูงคนเราเตี้ยอย่างเงี้ยครับอารมณ์นั้น
อยู่ว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นต้อ ขั้วประสาทตาโตอาจารย์ขยายความนิดนึงว่า
ครับ
มันเลยทำไม
คือตัวขั้วประสาทตาเนี่ยมันจะแบ่งออก มันจะมีส่วนที่มันมีเซลล์มันมีเขาเรียกนะมันมี nerve เส้นประสาทนะครับกับตัวบริเวณที่ไม่มีเส้นประสาททีนี้เขาวัดความกว้างตรงนั้นนะครับตรงที่ไม่มีเส้นประสาทเนี่ยเทียบกันกับทั้งหมดอะถ้าสมมุติมันเกินสักครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
เส้นประสาท
เราจะถือว่ามันโตนะครับหรือสองข้างไม่เท่ากัน
แล้วปกติมันไซส์ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเขาเขียนเขาจะใช้คำว่า C ต่อ D ratio ครับ C ต่อ D ก็คือ cup ต่อ disc ratio
อืม
หรือก็คือประมาณ 0.3 ไม่เกิน 0.5 ครับหรือสองข้างต่างกันไม่เกิน 0.2 ครับประมาณนั้นครับ
แล้วก็จะต้องเป็นทางแพทย์ที่จะเป็นคนที่จะบอกเองว่านี่เรียกว่าโตหรือไม่โต
ใช้คำนี้เป็นภาวะ ศัพท์ทางแพทย์นิดนึงแล้วกันนะครับ ใช่ ใช่แล้วก็ตรวจอีกอันก็คือเรื่องการมองเห็นลานสายตาครับลานอย่างที่ผมบอกไปว่าลานสายตาของคนที่เป็นต้อหินเขาจะค่อยๆแคบเข้ามาเรื่อยๆ
อืม อืม
ดังนั้นถ้าดูการมองเห็นจริงแล้วคุณจะคมชัดอยู่ครับแต่ว่าลานสายตาคุณรอบๆอ่ะเข้าไปแหละ
ลานก็คือลานสายตา ระยะนะ
ใช่อย่างนั้นนะครับก็ประกอบกับเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่อง
แล้วดูได้ด้วยตัวเองได้ไหมคะว่าเฮ้ยลานมันดูแคบหรือเราเดินชนบ่อยๆหรือว่า
อาจจะ อันนั้นคือถ้าเริ่มมีการเดินชนเนี่ยมักจะเป็นเยอะมักจะเป็นเยอะใช่ถ้าอยากจะแบบ
มันเป็นเยอะมากแล้ว
early detect หรือว่าเป็นเริ่มตรวจเจอตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้เครื่องพวกนี้ครับ
คือเราปกติเรา
แล้วก็
visual field เราก็จะกว้างนะคะแต่ถ้าเราแคบเนี่ย
ใช่กว้างพอสมควรเลยครับใช่ครับ อันนี้อาจจะต้อง
มันเหมือนมีอะไรบดบัง
อันนี้อาจจะต้องตระหนักแล้วครับว่าเอ้ยเราเป็นต้อหินแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับนะฮะ
มันมีคำถามเห็นเมื่อกี้นะคะมีคำถามว่า จะไปตรวจที่ไหน <laughs> ยังไง
อ๋อคือแนะนำว่าจริงๆแล้วคือถ้าสมมุติว่าหลักๆถ้าตรวจเบื้องต้นโดยทั่วไปนะครับตามคลินิกที่มีคุณหมอตาและมีเครื่องมือตรวจตาเนี่ยพอตรวจได้ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สงสัยต้อหินที่แบบ มากหมายถึงว่าสงสัยมากๆเลยอะไรเงี้ยครับอาจจะแนะนำว่าต้องไปตามโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือที่บอกว่าตรวจลานสายตา
ก็ตรวจทั้งลานสายตาทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวอีกเครื่องหนึ่งที่เขาจะเป็นเครื่องของ OCT ครับ ที่ว่าตรวจความหนาของชั้นจอประสาทตานะครับอันนั้นอ่ะคนที่เป็นต้อหินความหนาของชั้นจอประสาทตารอบๆรอบๆของขั้วประสาทตาเนี่ยเขาจะบางลงนะครับ
อืม ค่ะ
คือต้องบอกว่าการจะบอกเป็นต้อหินเนี่ยเราต้องใช้หลายๆอย่างร่วมกันครับเราไม่สามารถใช้แค่การตรวจร่างกายการวัดความดันตาแล้วบอกได้เลยว่าเป็นต้อหินแต่ว่าเราต้องใช้เนี่ยแหละครับทั้งตรวจร่างกายเอ่ยทั้งลานสายตาเอ่ยแล้วก็ทั้งเรื่องของการตรวจ
อืม ตรวจร่างกายด้วยเหรอคะยังไงนะคะ
ใช่ใช่ตรวจไอ้เนี่ยครับตรวจตาเนี่ยแหละครับตรวจตาเนี่ยแหละครับแล้วก็เรื่องของตรวจ
อ๋อตรวจตา
เรื่องของชั้นของจอประสาทตาที่บางลงนะครับถึงจะบอกได้ว่าคนคนนั้นเป็นต้อหิน
ค่ะ ก็ จริงๆที่นี่ก็มาได้นะคะอาจารย์บอยก็ตรวจให้ทุกท่านได้ถ้าสงสัยเราก็มาที่ศูนย์
ครับก็ใช่คัดกรองได้หมดนะครับ
Natural Joy Vision DS Clinic ของเราก็ตรวจให้ได้
ใช่ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็คืออีกอันนึงก็คือเรื่องของ ก็ไม่อยากให้กังวลนะครับแต่ถ้าท่านใดมีความเสี่ยงเนี้ยคือพวกเนี้ยตรวจเจอตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วครับดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าการรักษาหรืออะไรเงี้ยก็จะตามได้ตั้งแต่เริ่มการลานสายตาเขาก็ยังไม่เสียไปนะครับเพราะฉะนั้นผลก็จะดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ
มีอะไรเสริมไหมเหรอครับก็พรุ่งนี้ก็ วันแม่แล้วก็ฝากไหว้คุณแม่ <laughs> แค่นั้นเองครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามมาทาง
ก็
เว็บเพจ
อันนี้เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงถ้าเรามาทำ
ได้นะครับ
eye exercise ด้วย
ทีนี้ผมต้องบอกว่า
อาจารย์ มี
eye exercise หรือการเอาเป็นว่าหลักๆที่เป็นต้อหินนะครับ ผมแนะนำว่าหนึ่งก็คือความดันตาเนี่ยเขาสูงอยู่แล้วเมื่อเทียบกับเลือดที่เข้ามาเลี้ยงตานะครับเพราะนั้นดังนั้นน่ะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการ
อืม
กดลูกตาเนี่ยอันนี้อาจจะขออนุญาตว่าให้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์จักษุแพทย์ดีกว่าครับ
ค่ะ แต่ของเราที่นี่เราก็ไม่มีอะไรที่จะไปกดทับลูกตานะคะเราก็
ใช่ ซึ่งทางศูนย์ก็คือต้องบอกว่า เนื่องด้วยมีจักษุแพทย์ถึง2 ท่านด้วยกันนะครับมีผมแล้วก็อาจารย์สมสรานะครับช่วยกันดูเพราะนั้นก็อันนี้เรื่องของการกดลูกตาอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างจะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ไอ้นี่มากเลยครับค่อนข้างจะเป็นห่วงเพราะนั้นเราไม่ให้ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ ก็มีแบบฝึกหัดมากมายค่ะที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะ
ครับ
เรามีแม้แต่การเพิ่มลานสายตาใน
อือฮึ
เอ็กซ์ไซส์บางอย่างนะคะที่เราใช้อยู่ก็
ครับ
เหมือนกระตุ้น nerve ด้วยนะคะแล้วก็ความรู้สึกให้สมองกับลูกตาทำงานเชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็การไหลเวียนของเลือดมากขึ้นนะคะหลายๆอย่างฝึกทักทายคุณต่ายอีกครั้งนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับผมครับ อาจารย์คะ
อาจารย์ขา
ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์บ่อย
มีผลต่อตายังไงบ้างเหรอคะดีมากเลย
ๆอ๋อ โอเคครับ ถ้านั่งมอเตอร์ไซค์บ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องของต้อลมต้อเนื้อตามมาครับแล้วก็ตาแห้งครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้อลมต้อเนื้อคือเคยเห็นไหมครับที่เป็นจุดขาวๆตรงคล้ายๆตรงตาขาวอะครับ
อันนั้นต้อลมนะจุดขาวๆมันลาม
ต้อลมแต่ถ้าไอ้ขาวๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาตรงตาดำอ่ะอันเนี้ยเรียกต้อเนื้อ
แล้วมันเริ่มเป็นสีแดง
ใช่ทีเนี้ยมันไม่ได้อันตรายนะครับแต่ว่ามันเป็นโรคแห่งความน่ารำคาญนะครับแบบเจอลมเจอแดดทีก็แสบตาเคืองตาทีอันเนี้ยก็ต้องป้องกันครับแนะนำว่าให้ใส่หมวกกันน็อก
ๆหมวกกันน็อกเลยใส่แว่นกันแดดได้ไหมคะ
แบบเต็มใบ อ่า ใส่แว่นกันแดดมันถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ครับแนะนำหมวกกันน็อกเต็มใบเลยดีกว่าครับเพราะว่าเรา
ถ้าเราเป็นคนซ้อนนะคะ
ใช่เหมือนกันครับผมก็แนะนำมันได
เขาก็อาจารย์ก็ต้องได้ต้องใส่
้ทั้งป้องกันต้อเนื้อต้อลมถูกไหมแล้วก็ได้ทั้งป้องกันเวลาศีรษะกระแทกด้วย
ป้องกันอันตรายด้วยนะคะ
อุบัติเหตุด้วยครับเพราะฉะนั้นได้สองต่อเลยครับนะครับหลักๆคงเป็นอันนี้มากกว่าครับ
ในถ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์เนาะ
ใช่ใช่ครับก็บอกว่าถ้าพี่วินไม่ยอมให้ก็ขอ
ก็ แล้วถ้านั่ง รถยนต์แล้วชอบให้แอร์เป่า
อันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันครับ
หน้าเป่าจะร้อนขี้ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกครับลมกับแดดเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยครับของตัวเรื่องของการเกิดต้อลมต้อเนื้อนะครับครับก็เลี่ยงได้เลี่ยงครับ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะคนที่ติดตามชมอยู่นะคะแล้วก็จริงๆถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็อยากให้
ครับยินดีครับ
inbox เข้ามาก็ได้จะได้เป็นหัวข้อที่เราจะได้
มาทำต่อไปใช่ครับ
ไลฟ์กันทำต่อไปนะคะ ก็พรุ่งนี้วันแม่แล้วอาจารย์
ครับ ก็ไปกราบมาคุณแม่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันนี้ครับ
เจอคุณแม่ไหมคะเนี่ย เจอคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน
ค่ะก็ จะกราบคุณแม่เช่นกันนะคะก็ขอให้
<laughs> ครับ ครับ
เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะแล้วก็ใช้เวลาร่วมกับคุณแม่
ครอบครัวครับ
พรุ่งนี้ร้านอาหารคงจะเต็มนะคะถ้ากินกันข้างนอกนี่คงแบบว่าไม่รู้จะมีที่นั่งกันหรือเปล่ายังไงก็เป็นวันที่
ใช่
ทุกคนรอคอยเหมือนกับได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะก็
ครับ ครับ ก็
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
ครับ
ค่ะ งั้น เราลาไปก่อนนะคะลาไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ต้องกดตรงไหนนะครับ
ไม่มีคำถามอะไรนะคะ กดยังไงเอ่ย